คนวันนี้เราก็จะมาสอนรับของฟรีกันนะคะทุกคน อย่างแรกแป๊บหนึ่งนั้นเราขอดูชื่อ map ก่อนนะทุกคน เอิมเราขอดูชื่อ map ของพี่คนนั้นก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน N H I bus โอเค โอเคนะทุกคนเราก็จะเข้ามาใน Roblox เสร็จแล้วก็พิมพ์ว่า เออ N H R เออ I N H I B H เอ้า พิมพ์ผิด เราพิมพ์ว่า B H I ให้ทุกคนพิมพ์ว่า N H I นะ นี่อ๋อยัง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 หรือว่าเราต้องพิมพ์หรือว่าเราต้องพิมพ์ตัว L อะทุกคน แล้วก็พิมพ์ว่า B A S E หรือเปล่า นี่ N H I best เราก็เข้าเกมมาเลยนะทุกคน เข้าเกมมาแล้วเสร็จแล้วก็ต้องรอมันโหลดนะทุกคน เนี่ยเราก็จะเข้าเกมมาแล้วใช่ไหมทุกคน เสร็จแล้วให้ทุกคนเดินตามเรามาเนาะ ให้ทุกคนเดินตามเรามา เดี๋ยวรอมันโหลดก่อน ให้ทุกคนเดินตามเรามาอยู่ตรง เออแป๊บนึงนะ พื้นมันลื่นน่ะ อันนี้ก็จะเป็น เออไม่ใช่ เออแป๊บนึงนะทุกคน อันนี้ก็ก็จะเป็น quest นะคะ เราต้องเราทำ quest ให้ให้หมดทั้งสี่ quest นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปทำกันค่ะ แล้วเราจะพิสูจน์ว่ามันมีจริงไหม อย่างแรกให้ทุกคนเข้ามาตรงนี้เลยค่ะ ให้เอาเอาเอาลื่นลื่นลื่นอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่หนูไม่ได้เข้าร่วมเกม เออเออเออลื่นลื่นลื่นพื้นลื่น เออ เอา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 พื้นมันลื่นพื้นมันลื่น มีคนยิงเลย โอเค ให้เราก็ก็กดนี้เลยนะคะทุกคน เสร็จแล้วอ่ะ ก็ก็รอมันโหลดนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็เลือกตัวควบคุมเล่นซ้ำนะคะทุกคน อันนี้มันอยู่ตรงกลางอ่ะ ตัวควบคุมเล่นซ้ำนะคะทุกคน เสร็จแล้วให้ทุกคนเลือกอะไรมาก็ได้นะคะ ให้เลือกอะไรมาก็ได้นะคะ อันแรกให้ทุกคนเลือกอะไรมาก็ได้นะคะ ให้เลือกเออ อันนี้ก็แล้วกันค่ะ อะไรก็ได้ค่ะทุกคน ให้เลือกอะไรมาก็ได้ค่ะ ไม่จำกัดเกมค่ะ แล้วให้เราก็ต้องดูตัว เอ็น พี ซี มันเล่นค่ะ เดี๋ยวรอตัว เอ็น พี ซี ก่อนนะคะเอาทำไมมันโหลดช้าจัง เน็ตหนูค้างหรือเปล่าเนี่ย นี่ตัว เอ็น พี ซี มันก็กำลังเล่นกันนะคะนั่นเราไม่ต้องทำอะไรนะคะทุกคนก็แค่ดูตัว เอ็น พี ซี เล่นนะคะทุกคน เนี่ยเราก็แค่ดูตัว เอ็น พี ซี เล่นนะคะทุกคน แต่ทุกคนอย่าเพิ่งออกจากเกมนะคะ เพราะว่ามันเหลืออีกสาม quest ที เราจะมาพิสูจน์ว่ามันได้จริงไหมทุกคน เราจะมาพิสูจน์ว่ามันได้จริงไหม คือเราดูมาจาก YouTube มา เสร็จแล้วครั้งที่สองนะคะทุกคน ให้เราเลือกตัวคู่ควบคุมเล่นซ้ำอีกรอบนะคะ ให้เราเลือกตัวควบคุมเล่นซ้ำอีกรอบนะคะ กดไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ก็เลือกตรงเกมสอง ศูนย์หกศูนย์ห้า สองพันยี่สิบสาม เสร็จแล้วที่เหลือก็เลือกอะไรก็ได้ค่ะ ด้านขวาก็เลือกอะไรก็ได้ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ด้านซ้ายต้องเลือกเกมสองนะคะทุกคน โอเค แล้วก็แค่นอตัว เอ็น พี ซี มาเล่นนะคะทุกคน แล้วก็ดูแค่ดูแค่นอตัว เอ็น พี ซี มาเล่นนะคะทุกคน โอเค นอมันก่อนเนาะ นานจังเลยอ่ะ นานจังเลย แล้วก็แค่ดูนอตัว เอ็น พี ซี มาเล่นนะคะทุกคน ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ นี่ตัว เอ็น พี ซี มันก็จะมาเล่นแล้วนะคะทุกคน นอนอ นอให้มันหายไปแล้วมันจะจบเกมทันทีเลยค่ะทุกคน เราให้มันหายไปแล้วมันจะจบเกมทันทีเลยค่ะทุกคน นาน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  นี่ค่ะ เราก็ต้องรอนะคะทุกคน เราก็ต้องรอนะคะทุกคน โอ้ มาละโก แปด แปดสิบเอ็ด มาละโกแปดหนึ่งทำประตูได้ โอเค อืมมันก็จะหยุดเล่นแล้วนะคะ quest ต่อไปให้เรากดตรงเออ เราก็เหลืออีกสอง quest นะคะทุกคน แล้วให้เรากดตรงกล้องถ่ายรูปนะคะ เสร็จแล้วอ่ะ ให้ ให้ ให้ทุกคนกดตรงแป๊บนึงนะ หนูขอขึ้นก่อน ให้ ให้ทุกคนกดตรงกล้องถ่ายรูปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ ก็ทุกคนก็ต้องกด กดตรงเออ ปุ่มสีเขียวนะคะ ทุกคน กดตรงปุ่มสีเขียวนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วกดไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายเออตกลงตกลงเพิ่มไปยังรูปภาพเลย เสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายกากบาทเลยค่ะทุกคน นี่เสร็จแล้วเราก็จะได้สาม quest แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะกลับมาที่เดิมนะคะทุกคน เราก็จะจะจะพามาทำ quest นะ quest สุดท้ายนะคะ เดี๋ยวรอมันโหลดก่อนนะคะทุกคน อืมอืมอืมจ้าจ้าจ้าขอบใจจ้ะ เสร็จแล้วให้ทุกคนตามเรามาตรง เออ ตรงนี้นะคะทุกคน ให้ทุกคนตามเรามาตรงนี้นะคะทุกคน เสร็จแล้วว่าให้มันมันจะมีปุ่มลูกศรยิงทุกคนก็กดยิงไปเลย กดตรงคำว่ายิงแล้วที่มันมีวงกลมด้วยให้ยิงโดนเป้า เฮ้ย โดนเป้าแล้ว โดนเป้าแล้ว หืม โดนเป้าแล้ว โดนเป้าแล้ว โอเค ให้เสร็จแล้วมันก็จะได้แบชมาใช่ไหมคะทุกคน มันก็จะได้แบชมาเสร็จแล้วนั้นทุกคนอย่าเพิ่งรีบนะคะ เราเราก็จะมาดูว่ามันมันได้จริงไหมคะทุกคน เราก็จะมาดูว่ามันได้จริงไหมคะทุกคน โอเค เสร็จแล้วก็กดมาตรงอวตารของตัวเราเลยนะคะทุกคนเฮ้ยมี closing ด้วย Arthur Where เฮ้ยมันได้จริงอะทุกคนเนี่ยได้จริง เนี่ยได้จริงนะทุกคน แสดงว่าคลิปใน YouTube มันเป็นเรื่องจริงอะทุกคนก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ